สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกทุกท่านนะคะ มาอัปเดตอาการคุณยายเพียววันนี้นะคะ พบกับช่องพังแม่เพียวนะคะ แม่แม่จ๋าอัปเดตอาการคุณยายเพียววันนี้นะคะ เช้าวันพฤหัสที่ 3 ตุลาคมนะคะ 2567 นะคะ ว่าตาคุณยายเพียวมีอาการเป็นยังไงบ้าง ตาใสขึ้นมากๆแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าเพิ่งเสร็จจากล้างตานะคะ จะมียาป้ายขี้ผึ้งติดตาอยู่นะคะ แม่แม่จ๋า พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ คุณยายเพียวก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าดีใจกับคุณยายด้วยนะคะ ได้กลับบ้านแล้วได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าคุณยายตาก็เริ่มหายดีขึ้นแล้ว จะได้กลับบ้านแล้วนะคะพรุ่งนี้วันศุกร์น่าจะได้ออกช่วงบ่ายๆนะคะ แม่แม่จ๋าคุณยายจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ อาการดีขึ้นมากแล้ว อาการตาที่อักเสบติดเชื้อนะคะ แม่แม่จ๋าดีขึ้นมากๆแล้ว ก็ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณยายเพียวด้วยนะคะ แม่ๆจ๋าฝากแม่ๆทุกๆท่าน เติมเต็มคะแนนนะคะ ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านให้กับคุณยายเพียวได้นะคะ แม่ๆจ๋าอันนี้ก็คุณยายอัปเดตอาการวันนี้หลังจากล้างตาไปแล้วนะคะ นี่ตาข้างขวานะคะ น้ำตาไม่ไหลแล้วนะคะ แม่ๆจ๋า ตาข้างซ้าย อันนี้เพิ่งทายานะคะ แม่ๆจ๋าป้ายยาแล้วก็หยอดตาไปนะคะ ตาใสขึ้นมากแล้ว คุณหมอบอกว่าหายแล้วนะคะ นี่เป็นยาที่ไหลมาจากตานะคะ ได้ล้างตานะคะ เป็น น้ำเกลือนะคะแม่ๆจ๋านี่น้ำเกลือได้ล้างตา เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณยายเพียวก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านแล้วนะคะ แม่ๆจ๋าพรุ่งนี้น่าจะประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ เช้าวันศุกร์ที่ 4 นะคะ ช่วงบ่ายๆก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆพ่อๆพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมส่งกำลังใจให้กับคุณยายเพียวนะคะ ได้หายเร็วๆออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่าน ที่เมตตาเติมเต็มคะแนนให้กับคุณยายเพียวทุกๆคืนที่ไลฟ์สดเปิดร้านผลไม้นะคะ แล้วก็บ้านคุณยายเพียวรู้สึกกราบขอบพระคุณมากๆ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีคนรักและก็เอ็นดูเมตตาคุณยายเพียวนะคะ แม่ๆทุกๆท่านที่เป็นสะพานบุญให้กับคุณยายเพียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ แม่ๆจ๋า อาการตาอักเสบติดเชื้อหายดีแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ควาน ไปล้างตาต่อที่บ้านให้ประมาณอีก1 อาทิตย์นะคะ แม่ๆจ๋า นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทานได้ปกติถ่ายปกตินะคะแม่ๆจ๋าร่าเริงกว่าเดิมสดชื่นนะคะเพราะว่าได้นอน2 คืนแล้วนอนที่ ป่าสวนหลังโรงพยาบาลนะคะแม่ๆจ๋านอนกับธรรมชาติเล่นดินเล่นโคลนอะไรแบบนี้คุณยายก็รู้สึกว่าสดชื่นได้พักผ่อนนะคะได้พักผ่อนบ้างนะคะแม่ๆจ๋าก็วันนี้ก็น้องขวัญก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวน้องขวัญจะมาอัดคลิปดูให้ท่านผู้ชมและก็แม่ๆพี่ๆ FC ดูใหม่นะคะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ